สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่หลายคนยังเข้าใจผิดกันอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของบ้านเรานี่แหละครับ มาเริ่มกันที่คำถามยอดฮิตเลยดีกว่าครับ ที่หลายคนสงสัยกันมาก ๆ ว่า เอ๊ะถ้าเราเห็นใครโพสต์ข้อมูลคนอื่นในโซเชียลเนี่ย แบบนี้คือผิด พี ดี พี เอ ทันทีเลยหรือเปล่า ก็เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูกันสักนิดนึงนะครับว่าทำไมกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายที่ออกมาใหม่ๆเนี่ย มันถึงถูกเข้าใจผิดกันได้ง่ายขนาดนี้ เอาจริง ๆ นะครับไอความสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับ พี ดี พี เอ ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ เพราะว่าภาพมันซ้อนทับกับช่วงแรก ๆ ของกฎหมายอีกตัวหนึ่งเป๊ะๆเลยครับ นั่นก็คือพรบคอมพิวเตอร์ งั้นเราลองย้อนไปดูบทเรียนจากพรบคอมกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าเรื่องราวของมันเนี่ยสอนอะไรเราได้บ้าง จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือเราจะเห็น pattern ที่มันซ้ำรอยเดิมชัดเจนเลยครับ คือพรบคอมเนี่ยพอออกมาปุ๊บ ก็ถูกเอาไปใช้กันแบบผิด ๆ ในวงกว้างเลย โดยเฉพาะเอาไปใช้ฟ้องหมิ่นประมาทกันเยอะมาก จนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการแก้ไขกฎหมาย เพื่อดึงมันกลับมาให้ตรงกับวัตถุประสงค์แรกเริ่มจริง ๆ ของมัน แล้วบทเรียนจากพรบคอมนี่แหละครับที่จะนำเราไปสู่ประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ นั่นก็คือการทำความเข้าใจเจตนารมณ์ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ หัวใจที่แท้จริงของ พี ดี พี เอ มีหลักการหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เวลาจะทำความเข้าใจกฎหมายฉบับไหนเนี่ย เราต้องไปดูที่หมายเหตุท้ายพระราชบัญญัติก่อนเลย เพื่อที่จะได้เข้าใจเจตนารมณ์ของมันจริง ๆ ว่ากฎหมายนี้เขาออกมาเพื่ออะไรกันแน่ คือต้องบอกว่า พี ดี พี เอ เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ มันมีที่มาที่ไป โดยมีต้นแบบมาจาก จี ดี พี อาร์ ของยุโรปเลย เป้าหมายหลักของมันเลยก็คือเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยแหละครับ ให้เรามีอำนาจควบคุมข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็เพื่อวางกรอบให้องค์กรต่างๆ เนี่ยรู้ว่าต้องจัดเก็บหรือใช้ข้อมูลของเรายังไงให้มันถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะครับ keyword สำคัญเลยก็คือ พี ดี พี เอ เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอามาใช้กับทุกคนนะ แต่กฎหมายฉบับนี้มีเป้าหมายหลักๆ พุ่งไปที่คน สอง กลุ่ม หรือ สอง บทบาทที่ระบุไว้ชัดเจนมากๆเลย กลุ่มแรกนะครับเราเรียกว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Controller ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆเลยก็คือพวกองค์กร บริษัท หรือหน่วยงานที่เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะเก็บข้อมูลส่วนตัวของเราไปทำไม และจะเอาไปใช้อะไรบ้าง ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็คือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือ Data Processor ครับ กลุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่จัดการข้อมูลตามคำสั่งของ Data Controller อีกทีหนึ่ง อ่ะ พอเรารู้จัก สอง บทบาทนี้แล้ว ทีนี้แหละ ลองไปดูเคสจริงกันดีกว่าครับ ว่ามันเอาไปปรับใช้ยังไง มาถึงสถานการณ์สมมุติที่อาจจะไม่สมมุติเท่าไหร่ เพราะเราเห็นกันบ่อยมาก ก็คือกรณีข้อมูลจากหน่วยงานราชการเกิดรั่วไหลขึ้นมา แล้วก็มีคนธรรมดานี่แหละ เอาข้อมูลนั้นไปโพสต์ต่อในโซเชียลมีเดียคำถามคือในเคสแบบนี้ใครกันแน่ครับที่ต้องรับผิดชอบ และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่คนเข้าใจผิดกันเยอะที่สุด ตามหลักของ พี ดี พี เอ แล้วเนี่ย คนที่เอาข้อมูลไปโพสต์ต่อ เขาไม่ได้อยู่ในสถานะผู้ควบคุมข้อมูล หรือผู้ประมวลผลข้อมูลเลย แต่ หน่วยงานรัฐที่เป็นเจ้าของข้อมูล แล้วทำข้อมูลรั่วเองนั่นแหละครับ คือผู้ควบคุมข้อมูลตัวจริง และต้องเป็นคนรับผิดชอบในความหละหลวมนั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การที่คนโพสต์ไม่ผิด พี ดี พี เอ เนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาจะลอยนวลไม่ผิดกฎหมายอะไรเลยนะ เพราะว่าการกระทำแบบนั้นน่ะ มันยังอาจจะไปเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายฉบับอื่นได้อยู่ครับ ซึ่งก็เป็นข้อหาที่หนักหนาเอาเรื่องเลยนะ อย่างเช่น กฎหมายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หรือแม้แต่พรกปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งกฎหมายพวกนี้แหละครับที่ถูกสร้างมาเพื่อจัดการกับการกระทำแบบนี้โดยตรงเลย ทั้งหมดนี้มันก็เลยนำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญมากๆเลยครับ นั่นก็คือ เราต้องใช้กฎหมายให้ถูกฉบับ หรือพูดง่ายๆก็คือ เลือกใช้เครื่องมือให้มันถูกกับงานนั่นเอง คือต้องย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่าที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าการเอาข้อมูลคนอื่นมาโพสต์เป็นสิ่งที่ถูกต้อง หรือเข้าข้างคนโพสต์แต่อย่างใดเลยนะครับ แต่ประเด็นคือเรากำลังชี้ให้เห็นว่า พี ดี พี เอ เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่กฎหมายที่ถูกต้องที่จะหยิบยกมาใช้กับเคสแบบนี้โดยตรง เพราะฉะนั้นสรุปหัวใจของมันอีกทีนะครับ พี ดี พี เอ เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการกำกับดูแลองค์กร หรือหน่วยงานที่จัดการข้อมูลส่วนตัวของเราในสเกลที่มันใหญ่มากๆ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าข้อมูลของเราจะถูกดูแลรักษาอย่างดีที่สุด ไม่ใช่เอาไว้ไล่จับผิดการโพสต์ของคนทั่วไปในโซเชียลมีเดีย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อาจจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันต่อนะครับว่า ทุกวันนี้เราเข้าใจเจตนารมณ์หรือหัวใจที่แท้จริงของกฎหมายต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับโลกดิจิทัล ดีพอแล้วจริง ๆ หรือยัง